สนับสนุนโดยเคลล็อก เบงเบงไว้ โอวัลตินสมาร์ท
อยู่ทุก Kidzaaa เสียงเพลงพา Kidzaaa
ถ้าพร้อมแล้วพบกับขวัญใจชาวร็อกรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ น้องบอส
ลีลาการตีกลองของน้องบอสในวันนี้ทั้งหนักหน่วงแม่นยำในทุกจังหวะคิดว่าศิลปินรุ่นใหญ่มาตีให้ฟังกันเลยทีเดียวแถมด้วย inner ที่มาเต็มแบบสุดๆไปเลยครับ
โอ้ โอ้ยหนักหนาเลยหนักหนาเลย
โอ้โห นี่คือน้องบอสนั่นเองโอ้โห
แต่พูดเลย
เป็นไงฮะ
น้องบอสยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ
ค่ะ
หน้าง่วงเสมอ
แต่อยากจะบอกนะฮะว่าการแสดงของเขาใน
ตื่นยังโลก
การแสดงของน้องบอสในวันนี้นะอยากจะบอกนะฮะเขาไม่ได้เน้นเอาแต่บ้าพลังเพียงอย่างเดียว
ครับ
สังเกตไหมฮะบางจังหวะเนี่ยลัวดูเหมือนแรงแต่นุ่มนวล แต่จังหวะที่ซัดหนักๆก็คือหนักไม่ใช่ว่าหนักอย่างเดียวตลอดเวลามันออกมาจากอารมณ์ล้วนๆโอ้โหวันนี้ทำได้ดีมากๆโอ้โหเหนื่อยไหมครับ
ครับ
เหนื่อยครับ
โอ้ยเหนื่อยด้วยเหรอเห็นตีเอาตีเอา
แต่ดูตีแล้วเหมือนไม่เหนื่อยเนาะพี่เปิ้ล
พอจบปุ๊บไม่เห็นหอบ อย่างนี้เลยอะ
หอบอยู่ครับเมื่อกี้
หอบเหรอหอบยังไงครับ
อยากจะรู้ว่าหน้ากากเนี่ยทำไมวันนี้ถึงใส่หน้ากากหนูคิดเองป่ะครับ
ก็ชอบแบ็คแมนครับตอนเด็กๆชอบครับ
โอเค
เรามาฟังคอมเมนต์ดีไหมพี่เปิ้ล
ดีครับ
เริ่มที่พี่โดมฮะ
ก็ชื่นชอบใน inner เขาอะผมรู้สึกว่าเขาตีแล้วมันความมันมันทะลุออกมานอกจากเสียงกลองด้วยนะผมเก่งมากครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่โดม
ครับ
พี่ชมพู่ครับ
นี่น้องบอสหนักหน่วงมากลูกแน่นแรงดีความมันอย่างที่พี่โดมบอกทะลุออกมาจากหน้ากากเลยเมื่อกี้นี้แล้วเลือกเพลงได้เร้าใจมากแล้วเมื่อกี้ไม่หลุดสักห้องเลยนะ ไม่มีหลุดเลยอ่ะเนียนเป๊ะประติ่งเท่ง
แปลว่า
เป๊ะจะพี ไม่ได้คิดไว้อย่าถามเจ๊
คุณครูฟ้าใสครับ
ถามอาจารย์ถามตกใจหมด
คือถ้าถามว่าเก่งไหมเก่งอยู่แล้วแต่ว่าครูว่าวันนี้คือพัฒนาจากรอบที่แล้วดูแล้วไม่เหมือนเป็นเด็กละคือมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในการที่จะเล่นดนตรีคือระหว่างตีเนี่ยเขาตีแล้วมีแบบ
แน่นมาก
ผมมีหน้ามีแบบซึ่งมันดูเป็น inner จริงๆคือเขาดูเข้าถึงเพลงมากขึ้นใช่แล้วก็อีกอย่างวันนี้ไม่รู้เปล่งประกายมั้งอย่างองค์รวมดูดี
โดยรวมคุณครูจะบอกว่าวันนี้น้องบอสดูมีรออ้ามาก
มีออร่า
ออร่าครับผม
มีออร่ามาก
หล่อมากแล้วจะบอกว่าวันนี้ยิ้มด้วยนะครับ1 2 3ยิ้ม
โอ้ยิ้ม
นี่ไงยิ้มฮะ
เห็นไหม
เนี่ยวันนี้เขาติดขนตามาด้วยดูดีดึงกันได้ด้วย
เฮ้ย เขางอนเองครับผม
คือดูโชว์เนี่ยเป็นการแข่งขันที่ดูแล้วจริงจังเพราะว่าการใช้ drum step ขึ้นเป็นเพลงที่เหมือนกับมันเป็นแวมตัวแน่ตัวแนวเตวเตวคือแล้วเขาก็เอากลองมาใช้ ซึ่งมาเข้ากันได้ดีมากก็คือวางแผนโชว์ได้ดีมากแล้วก็ตีได้แบบถ้าดูอย่างเงี้ยยังมองไม่เห็นคนตีเหมือนกับว่าผู้ใหญ่ตีจริงๆอ่ะ ก็คือผู้ใหญ่ตี
คือผู้ใหญ่ตีเลยไม่ใช่น้องอายุ6 ขวบเท่านั้นที่ตีนะ
แล้วเป็นฝรั่งด้วยนะคือตีแบบอินเตอร์อ่ะ
นี่อายุ6 ขวบเองเหรอครับ
ครับ
เอาละครับถึงเวลาแล้วที่เราจะมาฟังคะแนนของน้องบอสพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว ขอคะแนนเลยครับ ขอบคุณครับ และคะแนนของน้องบอส ก็คือ 95 คะแนน
และแล้วขาร็อกหน้าง่วงของเรา เรียกคะแนนจากคณะกรรมการไปได้ถึง 95 คะแนน ขึ้นมารั้งอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับรอบน็อกเอาท์ผ่านไปแล้วทั้งหมด 5 โชว์
ฮะ
ยังเหลืออีก 6 โชว์ด้วยกันนะครับ ที่ยังจะต้องมาโชว์ ดังนั้นเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่า 5 คนที่จะเข้าสู่รอบ final คือใคร แต่วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโอวัลตินสมาร์ทนมรสมอลต์ช็อกโกแลต
และอย่าลืมนะครับติดตามชมนะฮะ Kidzaaa ของเราทุกวันเสาร์นะครับเวลา 17:15 น.ช่อง 3 และช่อง 33 สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า หนูน้อยคนใดจะตกรอบไปก่อนในรอบ semi-final ร่วมส่งแรงเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับเหล่าว่าที่ซุปตาร์ฟันน้ำนมทั้ง 11 คนเสาร์ที่ 13 พฤษภาคมนี้ห้ามพลาดนะครับ แฟนคลับ Kidzaaa อย่าพลาด วันนี้เรามีนิทานดีๆมาแจกกับนิทานตามคำพ่อ มีทั้งหมด 7 เรื่อง แจกกันทุกเดือนเดือนละ 1 เรื่องจำนวน 10 รางวัลสำหรับเดือนนี้คือเรื่องนิทานบนดิน เรื่องราวของแมลงเต่าทองตัวน้อยที่ได้พบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งสอนให้พวกเขาได้เรียนรู้ได้ทำงาน และได้ทำความดี ที่ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถทำได้ทุกวันเช่นเดียวกับแนวทางของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งทรงทำสิ่งต่างๆ มากมายให้กับประชาชนของพระองค์ น้องๆ หนูๆ ที่อยากได้ง่ายนิดเดียว เพียงเข้าไปที่ Facebook Kidzaaa แล้วโพสต์ภาพพร้อมเล่าเรื่อง สิ่งที่ทำตามคำพ่อ โพสต์ที่เล่าได้โดนใจที่สุดจะได้รับหนังสือนิทานตามคำพ่อ พร้อมดินสอสีไม้สวยๆ ไปเลย สนับสนุนโดยเครือข่ายสานต่อที่พ่อทำ
ออกลีลามาซ่ากันพวกเรา